สวัสดีค่ะ
อีหลาได้ยังมื้อเนี่ยลูก
เก็บตีอู้เหลือตอนเดียว หมดแล้ว
เอาอีหลา KFC จ้าหมดแล้วเอาผู้ใดซื้อให้ลูกมื้อเนี่ยของผู้ใดของแม่หยัง ของแม่ลาล่าขอบคุณแม่ลาล่าก่อนลูก
ขอบคุณแม่ลาด้าค่ะ
ที่ให้หนูได้กิน KFC อร่อยอร่อยค่ะ
ที่ให้หนูได้กินเค้กที่อร่อยอร่อยค่ะ
จ้า
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
แซ่บปะลูก
<laughs>
<laughs> แซ่บปะลูกแซ่บปะ
แล้วจ้า
จ้า
อืม ช่วยกินด้วยดิ
กินน้ำแน่ให้แม่กินน้ำแน่
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่กินจ้ะพี่น้องจ๋าหรือว่า
พี่บอลอ้วนแล้ว
เอา
อ้าว
อีหยังวะ
ไม่ได้กินเลยเหรอ
แล้วหนูก็อ้วนต่อเพิ่งจ่อยเมื่อกี้แล้วก็อ้วนต่อ
อ๋อเหรอโอ้ยคักหลาย
<laughs> อ๋อเพิ่งจอยตอนไม่ได้กินข้าว
เออ
อ๋อกินไม่ข้าวเลยจอย
ครับไม่ได้กินข้าวเลยจ้าจิลูกเจตอนนี้สิอ้วนดิบะเนี่ยลูก
อืม
อ้วนคือเก่า
เจ อ้วนคือเก่าแล้วอย่าลืมออกกำลังกายปั่นจักรยานพี่อังเปาด้วยนะ <laughs>
แต่หนูขอ
ขออะไรคะ
แค่ถอดตะกร้าออกมันจะดีกว่า
อืม
เดี๋ยวมันจะได้ใส่อะไรได้แล้วลูกถอดตะกร้าออกนะ
ก็เอานั้นให้ไว้ที่จับมัน
อร่อยปะลูกแซ่บปะแซ่บปะ
แบบมีน้ำก๊กด้วย
มีน้ำโค้กด้วย แม่ลาล่าใจดีมากขอบคุณค่ะแม่ลาล่าจ้า ที่เมตตาให้เด็กอ้วนคนนี้ได้กินของอร่อยอร่อยจ้า
ของมากของมากอ่ะ
จ้า ของมากเขาจ้าขอบคุณในหลายจ้าขอให้แม่ลาล่า สุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองแล้วจ้าแม่ลาล่า
หนูกินเองนะแม่ทั้งหมดเนี่ย
อืม
จ้า
อร่อยไหม กินได้ดิพอกินด้วย กินได้
อะไร
ไปโอ้ อืม
ติดลิขสิทธิ์ปะอ้วน
ไม่รู้คือกันเนี่ย
ติดได้ลูกเดี๋ยวค่อยไปเอานั่นเอา
แม่น้อยของเอเจ
จ้าลูก
เดี๋ยวคันมาติดเดี๋ยวมันใส่นั่นเพลงเหรอ มันสิบอกดอกว่า
เธอต้องเว่ากบเสียง
ไหนมึงด้วยโอ้ยกินเบอร์ด้วยนั่นไหม
จะกินนิดเดียว
เออทำไมอ่ะเหลือไว้ทำไม
อ่ะแม่เอากระดูก
<laughs>
เอาให้ทองมีเลยลูก
คือกินนิดเดียว ฮะ
มันอร่อยก็เลยกินนิดเดียว
เอา
กินทีละนิด
ออกทีละนิดกลัวหมดใช่ไหม อืม อืมเอามากินไม่ได้บอ หืม
เอาโทรศัพท์ฉันอีกเครื่องนึงไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วางอยู่นั่นไหม
อยู่
เต้ยไหมแม่นะ
เธอทำแม่นะ
อร่อย เยี่ยม
เยี่ยมเลยใช่ไหม
นี่แบตหมดแล้ว
เนื้อไก่
เนื้อไก่ โอ้ กิน KFC แล้วก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายไปเนี่ยลูกตาลว่าแม่นบ่ลูกตาล เอาบอลย่างไปบ่ทัน จะไปมืดหลายบอลท้ายไปเห็น ฮะ ออกกำลังกายเหรออ้วน ตาล
ตัวไหนมาทางไหน
ไปแล้วครับไปแล้ว ปั่นจะเบิดมือเบิดคืนนี่ 2-3 มื้อมันบ่ได้ปั่นฮ้อนหลาย ปั่นบ่ออก
กันแล้วเจ้ามันเป็น นี้
เอ้าสามีเตี้ย เอา ก็หน่อยแท้ ฮะฮ้อน อีหล่าอาบน้ำไปนี่
อาบแล้ว
อาบแล้วเตี้ย สามีละเอา
แค่นั้นแหละจ้าพี่บอลจ้า
โอเคโอเคครับบ๊ายบาย สวัสดีค่ะลูกตาล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกตาลกินข้าวกับอะไรอ่ะ
กินข้าวกับ ข้าวผัด
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะ
ลูกตาลจะช่วยแม่ขายของเหรอวันนี้
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ช่วยแม่ขายของก่อนนะ ถ้าเล่นนะโอเคไหมคะ โอ้ยวันนี้จะมีแม่ค้าน้อยด้วยนะจ๊ะวันนี้จะมีแม่ค้าน้อยมาขายของไลฟ์สดขายของช่วยแม่ด้วย จะเสียค่าจ้างเท่าไหร่เนาะเนี่ยเนาะ ค่าจ้างจากบาท
ค่าจ้างจากบาท
จะตั้ง20 บาท
ค่าจ้าง20 บาทโอเคแม่จ้าง แม่จ้างเลยโอเคพ่อขายของให้แม่แม่จ้างเลย แม่จ้าง
มัน20 บาท
จากบาท
ค่าจ้าง100
โอเค
คือแพงแท้แม่ค้าไหม
เสร็จงานเราค่อยจ่ายโอเคปะ ค่าจ้าง100นะพี่น้องเด้อ หาเงิน100จ้างเขาก่อนมาที่ไหน
แซ่บแซ่บแซ่บกินน้ำแมว เอาอีกแล้ว ข้าวผัดแซ่บบ่ ผู้ใดเฮ็ด
แม่
เห็นบ่
แม่เฮ็ดแซ่บบ่ แซ่บจ้าเด้อลูก ลดเสียงก่อนแป๊บนึง ลดเสียงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นับเป็น
มื้อนี้อีหล่าสิไล่ขายของซะแม่มันบ่เนี่ย
อ่ะฮ้อนเหรอวะ
ฮ้อนอีหลี
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนลูกตาลไม่ร้อนเหรอ
ไม่
อืม
ถ้ามีพัดลม
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้สิมีคนขายของซอย เดี๋ยวสิเอาอันส้มเนื้อส้มหมูมาให้เขาขายของซอยมื้อนี้
ใส่ซ่อมดูซ่อมดูอยากขายว่างไหน
กินข้าวก่อน กินข้าวไปพร้อมขายของไปนำเนาะ โอเคปะ กินข้าวไปพร้อมขายของไปนำ โอเคปะลูก โอเคปะ ค่าตัวคือสิแพงแท้ ตัวน้อยๆ นะฮะ ค่าตัวคือสิแพงแท้เนาะ 100 ว่าติ
หนูจะไปซื้อของเล่น
โอ้ หนูอยากซื้อของเล่น หนูจะซื้ออะไรลูก
โอ้
ข้าวผัดกุนเชียง อร่อยไหมคะ แม่กินนำได้ไหม แม่กินไหม
อืม
ขอบคุณค่ะ กินข้าวแล้วค่อยขายของเนาะ ได้มีแรงทำงานเนาะ กินข้าวจะได้มีแรงทำงาน นี่แหละคนขายของช่วยแม่ จะได้มีตังค์กินขนมนะลูกเนาะ
อ่ำ โอ้
ทำงานจะได้มีตังค์กินขนม
แม่ แม่ดูนี่ อยู่ยิ้มอยู่แย้มก็มีถังแรงเหมือนเรา
ลูกตาลฝากช่องหน่อย ฝากช่องหน่อย
ไม่เอา
ครับ
น้ำมันเหลืองน่ะอยู่ในรถน้ำอันคุณได้เป็นบ่
น้ำมอดอ่ะ
บ่ ไม่ใช่ แม่นหนู
จะแม่นละมั้งคนนั้นนะ
คนนี้ไม่ใส่
ที่ห้อง ลูกตาลสวัสดีก่อนค่ะ จบคลิปแล้ว ดีๆ อ่ะ ทำดีๆ ทำดีๆ
สวัสดีค่ะ
อิ่มยังน่ะ
ยัง
กินหมดไหม โอเคครับ
กินไม่หมดเดี๋ยวให้แม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ